เดี๋ยวไปตี stage พิเศษกันครับ เดี๋ยวลองมาตี กิลเลตกันครับ ฐานแม่เหล็ก 5 ไปเลยครับ เดี๋ยวตีให้ดูสามตา ไม่ต้องใช้ออโต้เลยครับ ทดสอบถ่ายคลิปวิดีโอรอบสองครับ ตัวก็ยังไม่โหดเท่าไหร่ครับ ตีกัน 700,000 ครับ เดี๋ยวพาไปตีสเตจหลักหนึ่งตาครับ ใช้ปีกเยอะมาก เยอะ เรียบร้อย แป๊บเดียวก็จะหมดแล้ว คลิปนี้ก็พอเท่านี้ครับ คลิปหน้าค่อยลงใหม่ครับ ได้เลเน่มาสอง 7 ดาวครับ ลากันไปเท่านี้นะครับ คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่ครับ